ครับสวัสดีครับเพื่อนๆที่รัก การต้อนนกเขา หรือการเลี้ยงนกเขาทุกท่านครับ เมื่อนี้มีโอกาสมาติดตามครับ นกอ่างครับ อ่างสามข่วมครับนกตัวนั้นฟังเบิ่งอยู่เหมือน มากับท่านสารวัตรกับท่านสสครับ ก็เลยตามมาอีกครับ เดี๋ยวเบิ่งว่าสิเป็นไดสิมีแต้มบ่ เมื่อนี้ก็คิดว่าทีมงานก็คงสิออกอยู่ครับเมื่อนี้ แต่ก็แยกกันครับเมื่อนี้ เพชรจำปามาผู้เดียวครับ เดี๋ยวมาลองเบิ่ง บ่ท่านได้มีเสียงนกขันจากตัวอยู่ครับแต่ว่าใส่ไปแล้วเอาเจ้าโดมาครับเมื่อนี้ เดี๋ยวรอติดตามมึงครับว่าสิมีแต้มบ่ พิกัดนี่แหละครับ รอติดตามครับ ครับสวัสดีครับทีมงาน มิตรนกเขาใหญ่มิตรภาพลำน้ำพองสายจวด ทุกท่านนะครับ ท่านสารวัตร ท่านสท เจ้าคณะ สร้างเล็กสร้างวันสร้างกู เอาเด้อเมื่อนี่ จัดเราได้เหิน มีเปียดเลียดให้ยามเบิ้งมังหันครับ มีเปียดเลียดแล้ว เจ้าโดครับบ่ทำให้ผิดหวังโอ้กองรองน้ำหวานไปทางไหนเนาะเมื่อนี่ท่านพ่อ จัดเราเด้อเพชรจำปาเอาเดี๋ยวขออนุญาตเอานกลงมาเบิ้งครับ พาเป็นตัวของใด อยู่นะครับตัวเพิ่น ยังกลางครับนกตัวนี้ เดี๋ยวเบิ่งกัน ครับ เจ้าโดครับจัดแล้วครับ เมื่อนี้อากาศบ่ดีครับ แต่ก็จัดครับ สุดยอดครับ เด้อท่านสสเอ้ยจัดเราเด้อ นี่แหละครับตัวเพิ่น นี่ยินเสียงเช้านี่เสียง กลางครับกลางห้องหองกันหน่อยหรอกครับตรงตัวนี้ มาสู่กัน ข้าวหนึ่งครับ เอาขออนุญาตปลดนกครับผม ครับก็ขอสรุปคลิปมื้อนี้ครับ เจ้าโดครับจัดให้1แต้มครับ เวลาบ่าย 3 โมงพอดีครับแต่ว่าก็รอเบิ่งว่าทีมงานเฮา ที่ออกรอบมื้อนี้สิมีแต้มบ่ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม รับชม